Bmw R หนึ่งพันสองร้อย จี เอ รถปี สองพันยี่สิบ วิ่งเพียง สามหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ เรามาดู Triple Black สวยๆ ของร้านเรากันนะครับ คันนี้นะ ตัวนี้ได้เป็นตัว Low ด้วยนะครับ เหมาะกับสรีระคนไทยเลย book service คู่มือมีมาเรียบร้อยนะครับ เรามาเริ่มที่ยางนะครับ ได้เป็น Metzeler Karoo Street นะ สภาพดอกยางนะครับ สวยๆ เลยนะ เหลือๆ พร้อมใช้งานนะครับ ปี๊บคันนี้ได้มา สาม ใบนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นของ Tripfella นะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นของ Bmw เลยนะ พร้อมแรคตรงรุ่นนะครับ ดูตามซอกนะครับ ตัวโช้คสวยงามนะ ตามเฟรมจุดยึดต่างๆนะครับ เนียนๆเลยนะ ฝาครอบวาล์วเดิมๆนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ แคชบาร์บนล่างของ Bmw นะครับ สปอตไลท์มีมาสองคู่นะ คู่ล่างเนี่ยเป็นของ Bmw นะครับ คู่บนเนี่ยเป็นของ SnapTech นะ หม้อน้ำสวยๆนะครับ ดูตามซอกนะ สะอาดสะอ้านนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรถมาอย่างดีเลย ปั๊มเบรกดิสเบรกเป็นของ Brembo จากโรงงานนะครับ ขยับขึ้นมาที่ด้านบนนะ การ์ดแฮนด์มีมาเรียบร้อยนะครับ ดูไฟหน้านะครับ สวยงามเลยนะ พร้อมการ์ดไฟหน้ามีมาเรียบร้อยนะครับ มาดูตัวรถฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สภาพดีมากๆนะ เจ้าของเก่ารักรถและดูแลมาอย่างดีนะครับ เพลาสวยๆเลยนะครับผม สภาพดีมากๆนะ ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี เบาะนะครับ ไม่มีขาดไม่มียับนะ เป็นตัว low seat นะครับ ตัว Triple Black นะครับจะเป็นสีดำดุๆนะครับ เข้มๆเลยคันนี้ สภาพดีมากๆนะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นจอสี TFT นะครับ แล้วก็เป็น Keyless ด้วยนะ แล้วก็มี Quick Shift นะครับ มาจากโรงงานเลย มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ สภาพเครื่องนี่ถือว่าดีมากๆนะครับ เจ้าของเก่ารักรถดูแลมาอย่างดีนะ เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมานะครับที่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับหมาดๆเลยนะ พร้อมใช้งานนะครับ เราตั้งไว้ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหารถออกทริปท่องเที่ยวอยู่นะครับ ตัวจบของทุกคนที่บอกกันนะครับ อย่าพลาดนะคันนี้นะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ